เคลื่อนไหวของแม็คโครนะคะถือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดกับผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กหรือว่า เอส เอ็ม อี เลยนะคะในการสนับสนุนการเติบโตของผู้ประกอบการด้วยนะคะแล้วก็นำเสนอในเรื่องของสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นบ้านสินค้าประจำท้องถิ่นด้วยวันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งสินค้าที่น่าสนใจนั่นก็คือพริกแกงภาคใต้นะคะของเมืองตรังที่สามารถสร้างอัตลักษณ์นะคะแล้วก็สร้างเรื่องเล่าจากผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกได้ด้วยนะคะจะได้รับแรงผลักดันนะคะจากแม็คโครอย่างไรติดตามพร้อมกันในเรื่องนี้เลยค่ะ
วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่แม็คโครนะคะจะพามาทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของจโรมพริกแกง สินค้าฝีมือคนไทยที่วางจำหน่ายในแม็คโครทุกสาขาทั่วประเทศ ที่สำคัญค่ะได้รับการสนับสนุนต่อยอดส่งออกสู่สาขาของแม็คโครต่างประเทศ เส้นทางธุรกิจของจโรมพริกแกงจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
เอส เอ็ม อี หรือกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมถือเป็นหนึ่งในพลังสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งและสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตและได้รับผลกระทบอย่างมากจากโควิด สิบเก้า แมคโครในฐานะคู่คิดธุรกิจรายย่อยจึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยโดยการรับซื้อกระจายสินค้าและพัฒนาองค์ความรู้ให้กลุ่มผู้ผลิตรายย่อยพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง สนับสนุนการพัฒนาสินค้าไทยให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล พร้อมสร้างโอกาสเติบโตในการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศผ่านช่องทางการจำหน่ายสู่สาขาของแมคโครทั้งในประเทศจีนอินเดียเมียนมาและกัมพูชาซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อยของไทยและสินค้าไทยสามารถขยายตลาดและเติบโตมาได้อย่างต่อเนื่อง
นอกจากที่เมืองไทยแล้วเรามีสาขาอยู่ต่างประเทศอีกสี่ประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสให้ เอส เอ็ม อี ไทยที่เป็นผู้ผลิตที่ส่งให้ขายในเมืองไทยเนี่ยนะคะส่งไปขายที่แมคโครที่ต่างประเทศด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการให้ผู้ผลิตประมาณสักยี่สิบรายนะคะส่งสินค้าไปขายก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี สินค้าร้อยกว่ารายการนะคะก็เป็นที่นิยมต้องบอกว่าในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะคะสินค้าไทยไม่แพ้ใครแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะ
จโรมพริกแกงแบรนด์สินค้าน้ำพริกปักใต้ของบริษัท ดี แอนด์ จี Food Supply จำกัดเป็นหนึ่งในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับการสนับสนุนจากแมคโครเป็นคู่ค้ามานานกว่า สิบแปด ปีพัฒนาจากร้านขายพริกแกงปักใต้ในตลาดเมืองตรังสู่สินค้าคุณภาพวางจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วประเทศ ต้นตำรับปักใต้วัตถุดิบสดใหม่ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตทำให้พริกแกงจโรมกว่า สิบแปด รายการได้รับความนิยมจากลูกค้า ประกอบกับได้รับการสนับสนุนจากแมคโครทั้งการส่งเสริมด้านการตลาดการพัฒนาคุณภาพสินค้าและการบริหารงานให้เป็นระบบสู่ความเป็นมืออาชีพ
เราเป็นธุรกิจเล็กๆฮะ ที่เติบโตในตลาดสดก่อนนะครับทำกันเองในครัวเรือนนะครับโดยมีคุณแม่นะครับชื่อจ่าโรมนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ประมาณ สิบแปด ปีที่แล้วนะครับทางจัดซื้อแมคโครได้มา survey ตลาดแล้วก็ได้มาเจอสินค้าของจ่าโรมซึ่งเป็นที่ นิยมของผู้บริโภคครับแล้วก็มีการเชิญชวนเข้ามาขายกับแมคโครนะครับ
ล่าสุดแมคโครได้พาพริกแกงฝีมือคนไทยเติบโตสู่ตลาดต่างประเทศทั้งกัมพูชาและเมียนมาให้ชาวต่างชาติได้ลองลิ้มชิมรสซึ่งจโหลมพริกแกงเป็นหนึ่งในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทยที่ได้รับการสนับสนุนและเปิดช่องทางการตลาดเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นจากการเป็นคู่ค้าของแมคโคร
ขอบคุณแมคโครที่ให้โอกาสในการที่จะคัดเลือกเราเข้ามาเป็นพันธมิตรทางการค้านะคะทำให้เรามีการจัดการที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีระบบมากขึ้นโดยเฉพาะระบบมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับเราก็ได้รับคำเชิญจากแมคโครให้ร่วมไปกับแมคโครด้วยนะคะไปขายที่กัมพูชาแล้วก็พม่าแมคโครสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยจากตลาดสดเล็กๆเนี่ยมาสู่ธุรกิจที่เป็นไซส์ เอส เอ็ม อี ได้
จโรมพริกแกงไทยหนึ่งในผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่จับมือกับแมคโครและได้รับการสนับสนุนจนสามารถขยายตลาดนำสินค้าไปขายในต่างประเทศได้นอกจากนี้ยังได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อเพิ่มทักษะในการบริหารจัดการธุรกิจการปรับปรุงสถานประกอบการและกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานสากลเพื่อให้เติบโตและก้าวขึ้นเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศได้
ทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวของจโรมพริกแกงนะคะหนึ่งในสินค้าฝีมือคนไทยที่ได้รับการสนับสนุนพัฒนาและต่อยอดจากแมคโครค่ะทำให้ธุรกิจมีความมั่นคงและก็เติบโตอย่างเช่นปัจจุบันค่ะ
และทั้งหมดนี้คือย่อโลกเศรษฐกิจหมดเวลาลงแล้วนะคะ ปาล์มสินิดาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ